วันนี้มาเป็นชาวสวนหนึ่งวัน
ทุกคน
เฟิร์นก็จะใช้วนๆไปค่ะอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
โอ้
ยี่สิบบาทจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป้าบ้านนะคะ ชวนเฟิร์นนะคะมาที่สวนเชอรี่นะคะ เราจะมาเก็บเชอรี่กันค่ะทุกคน สวนเชอรี่นะคะ ที่นี่ก็คืออูล่านะคะ อูล่าเนี่ยคืออำเภอที่เฟิร์นอยู่นะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเชอรี่เนี่ยเลื่องชื่อมากๆ เพราะว่าความใหญ่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางนู้นนะคะทุกคน Merhaba, kolay gelsin. Hatırladın mı beni? <laughs>
Gel.
Bak sen oynamak için çocuk gördü ya, ona oynaşacak.
Gel. Abi nasılsın?
Ben yardım etmeye geldim.
Ha? O zaman yardım etmeye geldim.
<laughs> Ya.
İyisin değil mi?
İyisiniz değil mi çocuğum?
İyi, çok iyi, çok şükür. Siz iyisiniz değil mi?
Biz işte böyleyiz. Kiraz zamanı geldim böyleyiz.
Ne, ne zaman bitiyor? Ay sonunda mı?
Az kaldı.
Az kaldı, iyi.
Gene de gene sürer daha on on beş gün sürer.
Bayağı maşallah bak.
Var.
Bu sefer çok iyi.
Ha var. Yiyin, toplan kirazınızı. Al,
Vay be.
kendin bilirsin alacağını. Ben dememe gerek yok.
Tamam tamam sağ ol sağ ol. Sağ ol.
Tadına bakarsın, erginin tadına, azıcık yeşilin tadına bakarsın.
Sağ ol sağ ol.
Tamam tamam. ค่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยคุณป้านะคะ เก็บไอ้แม่หมาตุรกีน่ารัก
สวัสดีครับทุกคน Now we come for pick uh, cherry. fifteen minutes away from us. It's a little bit high place. We not grow, we cannot grow in our place cherry because it's warm sea level, you know, sea.
อือฮึ
Sea, so it must be a little bit high. So this is cold, cold place. So we have to pick and help them also and pick for ourselves some uh, cherry.
โอเค
And pick for pick for mom.
Köpek çok şirin.
Ayakkabıları benim kokuyor.
Ne alaka?
Ben şimdi de kokuyor.
แม่กินเชอรี่แล้ว
Yapmasın.
Come on, is, is it look like me or what?
<laughs> You are more handsome.
Huh?
You are more handsome.
Really?
Little bit, little bit.
Little bit only.
Yeah.
มามี่
ครับ
ด็อกรักมาอยู่สองอันรักมา
สองตัวมา <coughs> ด็อกสองตัวลูก
Huh?
สงสัยจะต้อง
Böyle siyah.
หาหมาให้น้องสักตัวละ น้องชอบมาก
มาไปดูหน่อย
ครับอ้วน
Abi küçük mü?
วันเร็วหกจะมา ของต้นจะได้
นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นสีสีทองเขาเรียกว่า Bu beyaz mı altın mı? Beyaz kiraz mı altın kirazı?
Sarı kiraz diyorum.
Sarı kiraz ha. Sarı kiraz.
Reçeli güzel olur.
Reçeli. โอ้ อันนี้ก็คือมันมันสุกแล้วนะคะ นี่โอ
Salkım salkım.
้ โอ้อืมชิมชิมเขาให้ชิม อืม หวานน้อยกว่าเชอร์รี่สีแดง กินคล้ายๆกัน อร่อยคล้ายๆกัน ว่าขึ้นไปเก็บข้างบน How is that?
So nice. But it's very hard to pick, you know. Oh.
How you eat that one is not spicy.
ไม่ใช่ไม่เผ็ดไม่อร่อย This one is uh, sweet. So sweet, also อร่อย
<laughs>
Oh, I'm tired already.
Type.
I think I become old. Pick this much only. You can feel, you know, how they finish all these trees.
Very hard to pick.
It's not like pick orange, you know, one by one.
That's why it's more expensive than.
I think you must also pick with this, them, like.
Yeah, yeah. โอเคช่วยช่วยคุณคุณป้าเก็บ ช่วยคุณป้าเก็บเชอรี่โอเคไหมทุกคนดูสิคะมันลูกมันใหญ่มากเลยอะเนี่ย เทียบกับมือนะคะ เนี่ย แค่นี้ก็เต็มมือแล้ว <laughs> ต้องเก็บก้านไปด้วย ทุกคนดูค่ะโอ้ยดูดูดูฮ่าอืมฟิน
Getir.
มันเก็บไม่ถูกเลยนะคะทุกคนคือมันเยอะมากเรา <laughs> ไม่รู้จะเก็บอันไหนก่อนดี
He's, he said about about next week he gonna finish all
อืม
because time going to finish after it fell down.
อืม มันจะหลุดออกจากขั้วมันนะคะ คือมันต้องค่อยๆเก็บนะคะ มันเป็นอะไรที่เก็บยากมาก ต้องดึงตรงตรงขั้วของมันเนี่ยเฟิร์นจะเก็บสีแดงๆไป มันจะอยู่ได้นานนะคะ จะอยู่ในตู้เย็นได้นาน แล้วมันก็จะค่อยๆสุกนะคะ เป็นสีดำ แล้วมันก็จะหวาน อันนี้มันก็ยังไม่ลืมต้นนะคะ มันก็จะยังแบบมีรสออกเปรี้ยวๆ แต่ว่าพอเราเอาไปบ่มนะคะ มันก็จะหวานนะคะ โอ้ my god เยอะมาก ลูกเบ้อเร่อเลย เป็นชาวสวนนะคะ ได้ตังค์น้อยนะคะ แล้วก็มันเป็นงานที่หนักมากๆเลย กว่าจะได้หนึ่งกิโล โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ย เชอร์รี่นี่มันแพงเพราะค่าเก็บนะคะ มันไม่ใช่แพงเพราะผลตัวผลไม้เอง โอ้ทุกคนอืมแบบแบบเวอร์
This is alloy.
อร่อยมาก อร่อยมากสดมากต้องแช่เย็น ต้องแช่เย็นถึงจะแบบฟินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเชอร์รี่ไปทำเมนูอะไรดี What What is the menu for this you want ไอศครีมดีไหมไอศครีมเชอร์เบตเชอร์เบตเชอร์รี่เชอร์เบตเอาไหมเด็กเด็กๆชอบไอติมเปรี้ยวอุ๊ยเขาบอกไม่ให้เก็บ แบบให้เก็บแบบที่มันมีก้านนะคะ เพราะว่ามันถ้าไม่มีก้านอย่างเงี้ย มันจะทำให้เชอร์รี่เน่าเสียง่าย วันนี้มาเป็นชาวสวนหนึ่งวันโอ้เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
Hı. Tıkkan.
<laughs>
Hmm, dehşet bir şey.
Or orada topladım.
Maşallah. Hadi gidelim.
ทุกคนคะดู นี่ ลูกเบลเลอร์เลยดู ดู อุ้ย เป็นไง แดดจ้ามาก อันนี้อันนี้เป็นสีทองนะคะ สีทอง
Tek elinle.
En zor e, meyvelerin işte kiraz var. Hiç kiraz pahalı demem pazara gittiğinizde.
Hem de şey saptan hemen şey çıkıyor böyle.
Ama işte öyle alırsan,
Sap sap.
öyle alırdın ama bunu böyle böyle gıra gıra parmaklarımızın başlarına baksana hemen.
Evet evet. Evet.
Böyle oluyor.
Ben topladım böyle çok zor.
Hayır.
Makasla olmaz mı makas böyle?
Makasla olursa günde bir kilo, iki kilo toplarsın.
Beni sevdi.
Tek tek bunu makasla kesecek olursak.
เนี่ยทุกคนที่เราเก็บมานะคะ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวอะ
เดี๋ยวเราจะต้อง
Benim çalıştığım yer.
ไป
Ben sadece tekne poliş,
เนี่ยค่ะมันไม่มี
tekne bakım işindeyim ben.
ไม่มี ก้านนะคะ
Bakım onarım işinde. Benim işim pasta poliş.
เราจะ ต้อง เอามา
Pasta poliş.
กินเลยนะคะพวก
Yani tekne karaya çekilir.
นี้
Altının zehirli boyası, üstünün pasta polişi.
พวกนี้จะเก็บไว้ได้ นานนะคะ ยิ่งสี แดง
Yanımda arkadaşım var boyacı mesela.
สีแดงอย่างเงี้ย
Boyacı. Diğer kat işi ayrı. Bakın motorcuların işi ayrı.
เก็บได้กินเป็น อาทิตย์ อาทิตย์เลยนะคะ
Denizcilerin işi ayrı.
จนกว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นสีนี้นะคะ
มาไม่กินแล้วอะ
Sende de tekne var mı?
กินแล้วเหรอลูก
Var mı?
Anne!
Şey ayrısını yani.
Evet, put, put on top.
Evet.
Yine aynı yerden.
Hoşça kalın. İyi günler.
Hadi
Kolay gelsin.
güle güle, hadi bakalım.
Hadi.
Çok teşekkür ederim.
Oldu, oldu.
Sonra görüşürüz, tamam mı?
İnşallah.
Ya her sene görüşürüz ama ya çok kısa zaman görüşürüz.
Öyle oluyor. Sen de iş bittiğinde gel de
Değil mi? Tamam.
oturalım evimizde biraz.
Tamam.
Oturalım, çay kahve içeriz.
Hadi görüşürüz. Hadi. İnşallah inşallah. Hadi kolay gelsin size.
Bir şey zamanımızda tamam.
Hadi çok sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Oldu.
Koy bakalım üstüne. Onu da koyuyoruz, tamam. Dur. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler. Çok sağ ol.
Hadi görüşürüz. ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ถึงบ้านนะคะเฟิร์นก็เอาเลือกเชอร์รี่นะคะที่มันมีแบบ ผลที่สีดำๆนะคะ สีเข้มๆแล้วก็มันจะหลุดออกจากขั้วอย่างนี้นะคะ มันจะเสียเร็วเราก็เอามาทำก่อนนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะ มันจะไม่มีรสหวานแล้วก็กลิ่นของเชอร์รี่จะน้อยนะคะ เราก็เดี๋ยวเราเอามา หั่นนะคะ แล้วก็เอาเม็ดออก แล้วเฟิร์นก็จะเนี่ยค่ะทำแบบนี้เนาะ เอาเม็ดออกแล้วก็เอาแต่เนื้อนะคะ อันนี้ล้างแล้วนะคะ ทำให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำเสร็จแล้วกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่ครีมชีสนะคะลงไป อันนี้มันยังเย็นอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ นมข้นหวานลงไป อันนี้คือนมข้นหวานที่เฟิร์นทำเองนะคะ เป็นนมข้นหวานแบบคาราเมล ค่ะหลังจากผสมกันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครใช้นมข้นหวานธรรมดามันก็จะ ไม่เป็นสีนี้นะคะ เฮฟวี่ครีมนะคะลงไป แล้วก็ตีนะคะเฟิร์นจะตีให้มันตั้งยอดนะคะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็ตั้งยอดแล้วนะคะ ทุกคนต้องระวังเรื่องอากาศด้วยนะคะเฟิร์นต้องเอาอันนี้ไปแช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเนยนะคะ ถ้าอากาศร้อนมันจะเปลี่ยนสภาพเป็น แยกตัวนะคะ เป็นเนย ฉะนั้นต้องระวัง ถ้าอากาศร้อนก็เอาน้ำแข็งมาหล่อนะคะ เวลานี้ หรือว่าเอาเอาไปแช่แข็งนะคะ คอยเอาแช่แข็งคอยจับนะคะ ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่เย็นก็เอาไปแช่แข็งนะคะ หลังจากนั้นก็เอาสองส่วนนะคะ มาผสมกันนะคะ ค่ะ ผิวเลมอนนะคะ ผิวเลมอนลืมใส่ ค่ะ อันนี้ก็คือภาชนะเฟิร์นไม่มีภาชนะอย่างอื่นนะคะ ก็ หาได้เท่านี้จริงๆ ก็เลยเทลงไปเลยค่ะ อันนี้กล่องมันมีที่ปิดนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเฟิร์นจะใช้พลาสติกแรป แรปเอาไว้ไม่ให้อากาศเข้านะคะ เดี๋ยวมันจะเป็น เกล็ดน้ำแข็ง ทำสองอันแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้ง ค่ะเชอรี่ที่เฟิร์นนั่งหั่นเมื่อกี้นะคะ ก็เฟิร์นจะใส่น้ำไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้ำเลมอน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เปิดไฟเลยนะคะ ค่ะพอ มันเริ่มเดือดนะคะ น้ำมันก็ออก ทุกคนอย่า อย่าคนนานนะคะ เพราะเดี๋ยวสีมันไม่สวยนะคะ อันนี้ก็คือ แป้งข้าวโพดกับแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนชากับน้ำสองช้อนโต๊ะนะคะ เฟิร์นก็จะใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนเร็วๆนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ เฟิร์นขอใส่น้ำไปอีกหน่อยนะคะ เพราะว่า น้ำมันแห้ง พอมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ สีก็จะสวยพอดีนะคะ เฟิร์นขอใส่เอ่อวานิลาไปครึ่งช้อนชานะคะ ปิดไฟก่อนนะคะ แล้วค่อย ค่ะ นี่ หอมมาก ปล่อยให้มันเย็นตัวลง ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เฟิร์นก็ เอาลองออกมาดูนะคะ อันนี้เอาไว้สองชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าตู้เย็นบ้านเฟิร์นมันเย็นมาก ก็เลยจะ เอาออกมาใส่ ก็ใช้มีด ตรงขอบเริ่มแข็งแล้ว เฟิร์นก็จะใช้วนๆไปค่ะอย่างเงี้ยนะคะ รีบแล้วก็รีบปิดแล้วก็ เอาเข้านะคะ ค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็แข็งเป๊กเลยนะคะ ทีนี้เรายังกินไม่ได้นะคะ มันแข็งมากเรายังตักไม่ได้ เราก็ตอนนี้เด็กๆไม่อยู่นะคะ เราเด็กๆไปบ้านคุณลุงนะคะ เราก็จะเอาอันนี้นะคะแรปไปแล้วก็นั่งรถสิบห้าทีแล้วก็ไปทานที่บ้านคุณลุงค่ะ โดยเฟิร์นนะคะจะเอานี่นะคะห่อกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ เฟิร์นก็จะใส่เอาไว้ในนี้นะคะ เพื่อเก็บความเย็นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านคุณลุงค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเดินเข้าไปบ้านคุณลุงค่ะ
Vay kulum. Ha kulum be. Neredesin ya?
Hoş geldiniz.
Hani çocuklar nerede?
Ben mesai, mesai yapıyorum. Hoş geldin Ayşe.
Ha.
Dondurma getirdik.
Dondurmaya götürün.
Çok güzel.
Hemen.
Çok. Aa, tamam çağırıyorum hemen.
Tamam.
Telefon ediyorum ben.
มาสอบอะไร
เอาไอติมมาให้นะ
Hadi Aylin de geliyor mu? Annesi. Hadi çabuk ol.
Dondurma.
ใครจะกินไอติม
มาอยากเอา สตรอเบอรี่
Mert, Mert, Mert Meçop adım lav.
เออแมนไม่ชอบไอติมใช่ไหมลูก
ชอบไอติม
Meçop.
ชอบ
นี่นะคะ
Şeyi alayım.
Yes, ice cream. Buyur abla.
Aylin'e veren ben bisküvi yemeyem ben.
Ben söyleyeceğim.
O zaman Okan'a ver.
Şunu da mı yiyeceğim? Sen o kanala.
แมทแมทจะแบบแมทไปเกลียร์ปะ
Mert,
Nerede ben?
บุอ่ะ
Mert Meçop.
Nerede diyeyim ben?
นี่นี่นี่แมทจินบุ
Hı. Mert Meçop ice cream. Mert çop may. Çok makma. Bakalım. Yes, to corn ice cream. Şey nerede komutan, bir tane şey versem çan. Onu Hı.
โอ้
Yisip batça.
Ha. Bunu bundan başka yiyen yok değil mi? Komutana.
Sade bisküvisiz yiyeceğim.
Sen yesene.
Aa, ben en son.
Şimdi bundan bakalım.
Tamam.
Şimdi bundan alacağız.
Nefis.
Komutan sevdin mi?
Hmm, kaymak gibi lan.
Hani sevmediği şey yoktur. Her şeyi beğeniyorum.
Şöyle verelim abla.
Dökmesin ya.
Allah kusura bakma artık ya.
<laughs>
Sonra yersiniz artık yani.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Şimdilik bir tadımlık.
Tamam. Ben dökmeden gideyim.
Dondurma dolu. Tamam.
Şimdi ailenin sırası.
Şimdi sıra Aylin'de.
แม่ชอบไหม
ชอบ
ชอบครับสิลูก
ชอบครับ
Vallahi komutanım. Şöyle koyuyorum.
Hmm.
Ben anlamadım yani bu işi.
Nefis nefis.
Kaç puan, kaç puan verdin?
On, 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 on.
<laughs> On, on.
Hayır.
Ha.
Ben hangi?
Al bakalım.
เออแม่ให้เพียบเลย
Hı. Al bakalım Aylin. Hı.
<laughs> Türk dondurma.
Yapıyorlar hani şov yapıyorlar ha. Şimdi şöyle yapacağım düşecek yere ondan. <laughs> Al bakalım. <laughs> Şimdi başka. Şimdi Okan sana. Al bakalım al.
Hey. Hayır hayır aşağı dedim.
Baba, ben de tane.
Thank you.
Yes, Tukon. Now time for I test. Tukon, I gonna test cherry cheesecake ice cream. Test, only test little.
Gideceğim mi daha?
อร่อยมากๆ
ค่ะทุกคนเราก็ทานไอศครีมกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเด็กๆก็ยังค้างที่บ้านคุณลุงนะคะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะกลับบ้านกับบาบ้านะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ขอให้กดไล
ไล
ค์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ตุรกีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสด
สวัสดีครับ
ีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย